สวัสดีปีใหม่ค่ะกุมนะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี 69 นะคะ เดือนมกราคมพลังงานเรื่องของการงาน บางท่านเนี่ยนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องไปรับทั้งงานนอก งานราษฎร์งานหลวงนะ แต่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือถึงแม้ว่าเราจะโดนอิจฉาริษยา โดนกลั่นแกล้ง โดนยั่วโมโห โดนอะไรสารพัดอะค่ะ แต่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ มันเป็นชั่วโมงของเรา คุณสามารถภาคภูมิใจในตัวเองได้เลยนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ชีวิตเราขยับขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งหรือว่า ลายล้อมไปด้วยดาวและเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเสียงต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นคุณก็รับฟังแต่คนที่เขาให้พลังงานที่ดีกับคุณ เช่นผู้ใหญ่ที่อยากจะสนับสนุนเราเห็นข้อบกพร่องแล้วก็สอนเราเตือนเรา ยินดีด้วยนะคะสำหรับตำแหน่งงานและรายได้ที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้น ชื่อเสียง FC Project หลายๆ อย่างมันกำลังกรูเข้ามา ถ้าคุณไม่ใช่โนหนึ่งอะนะวินาทีเนี่ย มันไม่มีทางอะนะคะ ที่คนอื่นเขาจะมาจอใจกับเรา คือหน่องอะเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมวะ ชอบมีคนมายุ่งกับเราจังเลยอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า <laughs> คือไม่เคยเอาตัวเองขึ้นหิ้งซะเท่าไหร่นะคะ จนได้มาตระหนักรู้ว่าเอาก็กูเป็นคนของประชาชนเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นคนปกติอ่ะมันไม่มีใครมาเจาะแจ๊กับเราขนาดนี้หรอกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามมีความสุขกับช่วงเวลานี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีดีเลยอ่ะมันไม่มีคนมาอิจฉาหรอกทุกคนนะคะ อันนี้คือเรื่องงานของกุมอะนะ ก็เป็นช่วงเวลาที่อิ่มใจนะคะ แล้วก็มีความสุขในเรื่องของการงานมากๆ บางท่านคือคุณตกงานอยู่ คุณก็สบายนะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของคนเอางานมาให้หรือมี offer อะไรบางอย่างจากคนรู้จักนะคะ มันก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะไปหรือไม่ไปนะ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะคะ แล้วก็บางท่านคือคุณไปทำงานที่มันไม่ได้เงิน แต่คุณก็รู้สึกได้รับในเรื่องของความสุขอะการอิ่มเอมใจนะคะ การปรบมือ การเป็นที่ยอมรับของสังคมณจุดๆนั้นนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกช่วงนี้มันเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ เดือนมกราของราศีกุมนะคะทีนี้เรื่องเงินนะคะ เงินเนี่ยมันยังอยู่ในสภาวะของการตึงมือและแบกรับภาระหนี้สิน แต่มันดีตรงที่มันแก้ไขได้ยากใช่ไหมแต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ เช่นคือคุณอาจจะได้เงินอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดอะ เข้ามาแก้ไขในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณไม่ได้ใช้เงินเกินตัว คุณไม่มีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่ามีภาระหนี้สินหรือมันมีเงินอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องไปจัดการแก้ไขอะค่ะ มันจะมีเงินบางก้อน มันมีเงินบางอย่างเข้ามาไวมากเลยมาทันด้วยว่า มาทัน เวลาพอดีอย่างกับคนรู้ใจนะคะ เช่นการเสี่ยงโชค การติวเลขอย่างหนักแล้วไปซื้อ การหาเลขเฟ้นหา หวยนะคะ แล้วก็ถูกในที่สุดอะไรเงี้ยนะ แต่ให้เรามาระวังในเรื่องของการที่โดนชวดในเรื่องของโชคลาภนะคะ อาจจะไปเจอเจ้ามือที่แบบไม่ค่อยสะอาดหรือว่าหลอกเอาเงินเรานะคะ เขาเบี้ยวไม่ให้เงิน จ่ายเงินไม่ครบตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ มันเหมือนจะดีแต่มันยังดีไม่สุด แต่ก็ยังเป็นลักษณะของการที่ไม่ตึงมือมากนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้แบบขอความช่วยเหลือจากใครแล้วโดนอิกนออะไรประมาณนี้ คือเราช่วยตัวเองได้เพราะว่ามันมีเงินก้อนนี้เข้ามาได้ทันเวลานะคะกุม อาทีนี้เดี๋ยวไปต่อกันใน part ของความรักค่ะ มาต่อกันใน part ความรักนะคะคนโสด คนโสดเห็นว่ามันมีตัวเลือกเข้ามานะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่คนของเรา เช่น คนที่เราไปสัมมนาพูดคุยนะคะ เจอกันจากการร่วมงานการ collab คนที่อยู่ไกล ในโซเชียลมีเดียนะคะ คนที่เป็นเพื่อนเรามันมี target เยอะแยะมากมายนะคะ แต่คุณน่าจะเลือกตัวเองเพราะว่า ช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาของการที่เราจะ จริงจังในเรื่องของความรักอะนะคะ คือกุมบางท่านเนี่ยคือเจ็บมาเยอะนะคะ ในเรื่องของการที่เข้ากันไม่ได้ก็ดี ใช้อีโก้ต่อกันมากก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ สิ่งต่างๆในชีวิตนะคะ ว่าเราอาจจะเลือกตัวเองก่อนเพราะว่าวินาทีนี้มันน่าจะมีความสุขที่สุด ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณน่าจะเลือกให้กันและกันเป็นเพื่อนไปเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ว่ากันไป เพราะว่ามันเข้ากันไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ได้อยากจะยอมเขา เขาก็ไม่ได้อยากจะยอมเรา นะ เป็นช่วงเวลาของการรักพี่เสียดายน้องด้วยก็ดีนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นมันก็จะกลายทำให้ว่า มันเหนื่อยเกินไปเราก็อาจจะให้เป็นแค่ เพื่อนกันนะ พี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะนะคะ ก็คือได้เจอหน้ากันทุกวันก็ต้องมี spark joy ถูกไหมคะ แต่ทีนี้ไพ่แนะนำบอกว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดก็ตามที่คุณกำลังเจออยู่อะวันนี้มันอาจจะดี วันถัดไปมันอาจจะเข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ย ให้คุณยอมรับ ในสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้นะคะ ต้องปล่อยอะค่ะ แล้วก็ บทเรียนพวกนี้มันเข้ามาสอนเราด้วยอะนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรา มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีเวอร์ชันที่ดีขึ้นนะคะ เรียนรู้เข้าใจตัวเอง เรียนรู้ถึงบทเรียนตรงนั้นว่าเราทำแบบนี้แล้วเราได้อะไรอะไรเงี้ย ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงใน EP นี้มัน เป็นจุดที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ มันไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ หลายๆคนจะไม่ค่อยโอเคกับการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อะไรก็คือน้องเข้าใจเลยนะ ตอนแรกๆในชีวิตน้องอะคือ เจออะไรลักษณะนี้น้องก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่พอมันเจอบ่อยๆเข้ามันเริ่มชิน เลยตระหนักแล้วว่า บนโลกใบนี้แม่งไม่มีอะไรยั่งยืนเลยนะ ไม่แน่นอนเลยนะ นะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ปรับ mindset ใหม่นะคะ ให้มองว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเนี่ย มันกำลังจะนำเราไปสู่เวอร์ชั่นที่เติบโตมากขึ้น ชีวิตเราอะกำลังก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วเราไปต่อเรื่อยๆ ก้าวช้า ก้าวเร็ว ก้าวเหมือนกันนะคะ ด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ เพราะว่า ชีวิตก็แบบนี้นะคะทุกคนอาทีนี้เดี๋ยวไปต่อกันใน part คนคุยค่ะ มาต่อกันใน part คนคุยนะคะ คนคุยเห็นว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ยไม่โอเคกับการที่ไม่ชัดเจนก็เลยไปเลือกคนใหม่ มี expectation ที่สูงแต่ว่าพอคาดหวังไปแล้วมันเหมือนแบบ ผิดหวังอะนะคะ ก็เลย เลือก ที่จะไปหาอะไรที่มันตื่นเต้นสนุกสนานจรรโลงใจอะไรเงี้ยมากกว่าที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคนหนึ่งคนนี้ที่นี้ไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะ มี คนใน connection เนี้ยเยอะมากมันมองหาอนาคตร่วมกันมันไม่เจอ มันพัฒนาไปแล้วมันอยู่ตรงไหน พัฒนาแล้วมันไม่ชัดเจนนะคะ บางท่านมันไกลกันด้วยนะคะ ก็เลยลองไป select อย่างอื่นนะคะ เพื่อเรียนรู้ดูว่ามันจะยังไงนะแต่ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ได้มีกระบวนการนั้นเกิดขึ้นก็มีโอกาสสูงว่า น่าจะเลือกคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ขอลองดูสักหน่อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าคนนี้ <laughs> นะคะ feel มากนะคะเขาคือแบบชอบมากเลย พี่น้องหนูชอบคนนี้บาบาบากำลังเป็นช่วงหลงนะคะ แต่แนวโน้มในอนาคตเนี่ยนะคือมันเหมือนเริ่มเร็วจบเร็วเนาะนะคะ มันเป็นการเลิกลาแบบชัดเจนมากเลยนะอย่างแรกนะคะ ก็เพราะว่ามันเหนื่อยเกินไปมันลงทุนไปแล้วมันผลลัพธ์มันคือเท่ากับศูนย์นะคะ มันดูเหมือน spark joy นู่นนั่นนี่นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเหมือนได้เก็บไว้แค่ในสต็อกของกันและกัน ใครหนึ่งคนในที่นี้ยังไม่ลืมคนเก่าเลยนะคะเผื่อๆเขาอาจจะไปกลับไป return กับคนเก่าแล้วเขาก็ค้างเติ่งเราไว้ในโกดังเนี่ยเก็บคนนี้ไว้ในสต็อกอะไรเงี้ยนะคะ ก็แผลใจเขาก็ค่อนข้างเยอะเนาะไม่รู้ว่าใครนะคะ ก็เลยทำให้การเริ่มต้นหรือการไปต่อใน connection เนี้ยมันยากลำบาก connection เนี้ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ ดูเหมือนผิวเผินอะมันอาจจะเป็นการลงทุนระยะยาวได้ใช่ปะแต่ว่า เหนื่อย ลำบากพยายามพิสูจน์เกินไปกับ connection นี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าก็จบๆไปเถอะอย่างนั้นนะคะ <laughs> เพราะว่าผลลัพธ์คือมันไม่ได้อะไรนะคะ อย่างที่สองก็คือ ก็พูดง่ายๆอะว่ามันมีการคุยกันต่อแล้วก็ยังไม่ได้เป็นการเลิกลากันนะคะ เพราะว่าใครหนึ่งคนในที่นี้ยัง ห่วง connection นี้อยู่ แต่พอถึง จุดอิ่มตัวอะไรอะค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย พวกคุณทั้งคู่ก็คือ ยังอยากพิสูจน์กันต่อนะคะ ถึงแม้ว่าใครหนึ่งคนในที่นี้จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็เพราะว่าเราเลือกแล้วไงนะคะมัน เขาเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเองนะ ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องของการวาง แต่ถามว่า ใกล้ยังนะคะ ต้องไปดู EP หน้านะคะ EP นี้ก็คือ ใกล้ละนะคะ แต่ว่ายังอาจจะยังไม่จบเพราะว่ารู้สึกว่าลองเปลี่ยนก่อนไหมเพื่อมันจะ work ขึ้นนะคะ ทีนี้คำแนะนำจากไพ่เราคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของความเชื่อเลยนะ ความเชื่อการดึงดูดนะคะแล้วก็การ manifest ต่างๆอะไรมันจะค่อนข้างมีอิทธิพลกับ connection เนี้ยนะคะ หรือ attitude อะไรบางอย่างอ่ะมันจะนำพา connection เนี้ยไปในแบบที่คุณเชื่อแล้วคุณคิด ถ้าคุณ เชื่อว่าแบบว่าเขาอาจจะไม่ได้เลือกเราอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสสูงมันจะเป็นในทิศทางนั้นนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันจะดีขึ้นได้มันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะน้องก็ไม่ได้อยากจะไป พูดว่ามันจะเหมือนกันทุกคู่อะไรมันยากอะค่ะทุกคนนะจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะอันนั้นอาจจะ แนะนำได้ง่ายมากกว่านะทีนี้เราไปดู part คนมีคู่ค่ะ โอ้โหไพ่คนมีคู่อลังการมากนะคะ คือบางท่านเนี่ยมันเหมือนว่าใครหนึ่งคนในที่เนี้ยก็คือ เขาเฉยชานะคะแล้วก็ ไป ใส่ใจอะไรเขามากเนี่ยเขาก็จะเบื่อแล้วก็รำคาญนะคะ ชัดเจนนะไม่มีอะไร มากมายน่าจะไปรู้สึกว่าคนใหม่อะนะ ใช่มากกว่านะคะ อยู่ไปอยู่มามันไม่ใช่ซะละนะ connection นี้นะคะทั้งที่แต่ก่อนคือใช่เนาะแต่ตอนนี้คือมันเฉยๆนะบางท่านมันห่างกันด้วยค่ะนะห่างกันด้วยเรื่องของงานแล้วก็อาจจะเป็นเงินนะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่เหมือนเดิม ก็มีปัจจัยหลายอย่างแต่ค่อนข้าง มีสตินะ ไม่ได้แบบว่า ไปเรื่อยนะคะก็คือชัดมากว่า เราไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เป็นลักษณะของอารมณ์ชั่ววูบนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีลักษณะ อยู่คนเดียวตกตะกอนนะคะเลยทำให้เสียงในหัวมันชัดมากนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบเป็น passion อะไรหรอกนะคะ ก็เลยมีการ action ที่ตรงไปตรงมาทำให้อีกฝ่ายเดี๋ยวต้องปล่อยนะคะ มันไม่ได้หลอกตัวเองอ่ะ อยากไปเริ่มต้นกับคนใหม่นะคะ อยากเป็นเพื่อนกันอยากลดสถานะนะคะเพราะว่ามันไม่มีความโรแมนติกอะไรอะค่ะทุกคนนะคะ มันเฉยๆไม่ใช่แล้วไง ทีนี้แนวโน้มในอนาคตนี้ก็ไม่ต้องสืบเลยนะคะถ้ายังพึ่งพากันในเรื่องของการงานและการเงินเนี่ย หน้าที่ความรับผิดชอบอะมันก็จะเป็นในทรงนั้นแต่ว่าความระหองระแหงนะคะ ทั้งรักทั้งเกลียดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนะแต่เราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพากันเพราะว่าเราโตแล้วมันเป็น chapter ของการที่ว่าคือ ยังแคร์ แต่ก็ เรียนรู้ถึงบทเรียนของความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าเขาทำอะไร เขาชี้แนะเรายังไงนะคะแล้วความที่ใครหนึ่งคนในที่เนี้ยคือแบบ เป็นตัวเองมากๆนะคะแล้วก็สอน ให้อีกฝ่ายอะ รู้จักความรับผิดชอบใน connection นี้นะ อาจจะคงสถานะ เป็นพ่อแม่ลูกนะคะเป็นเพื่อนกันไปนะคะแต่ว่าในเรื่องของแผลใจอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างชัดเจน นะ ว่าเขามาสอน ให้เรารู้จักเขาได้ดีมากขึ้นนะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นมากกว่าเพื่อนที่ไม่ใช่แฟนหรืออาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชัดๆว่าความรับผิดชอบมันยังมีร่วมกันเพราะว่า connection นี้จริงจังไม่ใช่เล่นๆถูกไหมคะ แต่เรื่องของ romantic feeling อะไรอย่างเงี้ย ก็โฟกัสไปที่ในเรื่องของการทั้งรักทั้งเกลียด เพราะใครหนึ่งคนในที่นี้ขี้หึง แรงนะคะหึงแรงนะคะแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยสนใจคู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะเวลาพูดอะไรก็มันจะตรงไปตรงมามันทำให้ฝ่ายเครียดเลย แต่ด้วยความที่แบบ เราจริงจังอะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบก connection นี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้คำแนะนำเขาบอกว่าให้คุณเชื่อนะคะ ในสัญชาตญาณภายในนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะ guideline คุณอยู่นะคะ ก็คือถ้ามันมีอะไรไม่ดีจริงๆอ่ะชอบมาพากลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดเผยให้คุณได้รู้เองนะคะ ท่านคุ้มครองคุณอยู่นะคะ <laughs> ประมาณนั้น ก็ดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ คือปีหน้าเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยนระบบงานใหม่อีกแล้วนะคะ <laughs> ก็เลย อ่ะทุกคนก็ดูในเรื่องของใบเสนอราคาแล้วกันนะคะน้องอาจจะไม่ได้ตอบทุกข้อความเวลาทักมา น้องใส่รายละเอียดทุกอย่างไว้ในใบเสนอราคาหมดแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้รับการตอบกลับจากน้องนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังมาเจอทุกคนในช่องถูกปะ น้องจะดูแค่ดวงอะค่ะใน LINE OA เนาะแล้วก็ มีการคอนแทคในเรื่องของงานต่างๆ เช่น ไลฟ์สดนะคะกับแบรนด์สินค้านะคะ งานรีวิวนะคะงานต่างๆใหม่ๆเท่านั้นนะคะ คำถามจากลูกค้าในการดูดวงส่วนตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ตอบอะไรมากมายจะตอบก็ต่อเมื่อ มีการโอนเงินมาแล้วแล้วก็ตอบคำทำนายกลับไปนะคะ ประมาณนั้นแหละทุกคนนะคะมันก็เปลี่ยนตามเลเวลของการก้าวหน้างานเนาะนะคะโชคดีค่ะกุมอย่างน้อยเรายังได้เจอกันในช่องเนาะสวัสดีค่ะ